ก็คือไปเนี่ยไปดูตามหลุมที่ท่านขุดเนี่ยตอนนั้นน่าจะไปแถวบางระจันมั้งท่านก็พาภรรยาท่านไปด้วยท่านก็แบบเป็นคนแก่ช่างคุยเหมือนอาจารย์นะชอบเล่าเรื่องเก่าๆเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยนะผมเคยมีกรณีพิพาทกับกลุ่มอนุรักษ์นิยมกลุ่มนึงนะ
อืมอืม
แล้วบก.ก็ถามว่าแล้วเป็นไงคะอาจารย์อาจารย์ปรีชาบอกว่าผมก็ท้าว่าขุดเอาเลยสิ
อืม
ถ้ามั่นใจก็ขุดเลยให้พระแม่ธรณีตัดสินเลยว่าอะไรเป็นอะไรเป็นยังไง
อืม
สวัสดีครับ วันนี้ก็มีเรื่องที่เก่าโบราณมากแต่มันจำเป็นต้องชำระสักทีหนึ่งมาคุยกับอาจารย์นันทาง FND เคยทำมาแล้วว่าทำไมประเทศเพื่อนบ้านถึงได้เกลียดเรา
อืม
ที่มีปัญหาเรื่องนี้ก็คือว่าเขาก็เท้าความแล้วว่ามันประวัติศาสตร์สมัยนั้นคือเราก็เห่อตั้งโรงเรียนน่ะแล้วก็เห่อทำหลักสูตรน่ะแบบกำลังเห่อโรงเรียนฝรั่งไงก็ใส่ไปไม่ได้กรองสุดท้ายเนี่ยมันเป็นข้อมูลที่ไม่เป็นความจริงอยู่ในนั้นแล้วคนไทยเองก็เชื่อแล้วประเทศเพื่อนเข้ามาเรียนประเทศเราเขาก็เชื่อเข้าไปสอนต่อแต่สุดท้ายเนี่ยก็เลยเป็นเหตุทำให้เขาเกลียดเลยทุกวันนี้เนี่ยก็เลยจะต้องมาเล่ากันตอนนี้คนไทยเราเองฝั่งที่ยังอนุรักษ์นิยมเกินเหตุเนี่ยต้องเข้าใจว่าเกินเหตุเนี่ยก็ยังบูชาคนคนนั้นอยู่ว่าโอ้ยเขาเป็นคนแต่งเพลงชาติไทยนะแต่ว่าอันนี้ต้องพูดเพราะว่าคือเวลาฝั่งเราพูดก็พูดไม่หมดเหมือนกันอันนี้ทาง FND เคยพูดแล้วเดี๋ยวจะเอาลิงก์มาให้ดูว่ามันยังไงคือพูดก็พูดไม่หมดคือเขาแต่งเพลงชาติไทยแต่เป็นเวอร์ชั่นเก่านะไม่ใช่เวอร์ชันที่เราร้องทุกวันนี้
อืม ครับ
พูดอย่างนี้อาจารย์นันคงทราบแล้วว่าใคร
อือฮะครับ
ก็เล่าในฐานที่เข้าใจแต่คือว่าที่เขาพูดเรื่องว่าคนไทยมาจากจีนเนี่ยตรงนี้เนี่ยคืออันนี้ในฐานที่เอกเป็นเด็กเกษตรเนี่ย
อืม
แล้วก็เอกก็เป็นลูกศิษย์อาจารย์สินชัยแล้วอาจารย์สินชัยกระบวนแสงเนี่ยอาจารย์นันรู้จักไหม
รู้จักครับ
แกอยู่ในทีมของศาสตราจารย์ปรีชากาญจนาคม
อืม
ซึ่งขุดดินสมรภูมิ10แห่งทั่วประเทศไทยโดยคำสั่งของกองทัพของอรมน
อืม อืม
แล้วอาจารย์ปรีชาเนี่ยตอนที่ทำหนังสือเรื่องดินสมรภูมิ10แห่งเนี่ยเอกอยู่ในคณะท่านเนี่ยก็คือว่าท่านก็ได้มีโอกาสได้คุยกับเอกกับบก.เอกนะแล้วก็แม่ตอนที่ท่านเป็นคนนำไปเลยนะนำไปตรงจุดที่ท่านเคยขุดเนี่ยก็คือท่านนั่งหน้าแล้วก็บอกทางคนขับก็คือไปเนี่ยไปดูตามหลุมที่ท่านขุดเนี่ยตอนนั้นน่าจะไปแถวบางระจันมั้งท่านก็พาภรรยาท่านไปด้วยท่านก็แบบเป็นคนแก่ช่างคุยเหมือนอาจารย์นะชอบเล่าเรื่องเก่าๆเพราะว่า
อืมอืม
สมัยก่อนเนี่ยนะผมเคยมีกรณีพิพาทกับกลุ่มอนุรักษ์นิยมกลุ่มนึงนะ แล้วบก.ก็ถามว่าแล้วเป็นไงคะอาจารย์อาจารย์ปรีชาบอกว่าผมก็ท้าว่าขุดเอาเลยสิ
อืม
ถ้ามั่นใจก็ขุดเลยให้พระแม่ธรณีตัดสินเลยว่าอะไรเป็นอะไรเป็นยังไงเพราะว่าคือว่าอาจารย์ปรีชาก็ให้ความรู้ว่า
อืม
ชั้นดินแต่ละชั้นเนี่ยมันไม่ใช่แบบว่าไม่ใช่ยุคไดโนเสาร์ยุคมนุษย์ยุคปะการังนี่อยู่ชั้นเดียวกันนะไม่ใช่ไอ้ชั้นที่เก่ากว่าจะอยู่ลึกสุดอย่างชั้นที่น้ำมันอยู่ปิโตรเลียมอยู่เนี่ยอยู่ลึกมากเลยเพราะว่าอาจารย์ปรีชาบอกว่าไอ้น้ำมันเนี่ยมันเกิดจากซากสัตว์โบราณ
ฟอสซิล
ก่อนไดโนเสาร์อีกเนี่ยมันตกไปทับถมกันอยู่ข้างใต้นั้นมันอยู่ลึกมากงั้นที่แบบมีคนมีกูรูมาบอกว่าเอ้ยแผ่นดินไหวบ่อยๆสิดีเดี๋ยวน้ำมันจะได้ไหลจากเปอร์เซียมาไทยอันนี้พูดแทนอาจารย์ปรีชาแล้วว่าไม่จริง
อืม
ไม่จริงเพราะว่าคือแผ่นเปลือกโลกที่แผ่นดินไหวเนี่ยอยู่บนสุด
อืม
อยู่ชั้น mantle บนแต่จุดที่น้ำมันอยู่มันอยู่ลึกกว่านั้นหลายต้องผ่านชั้นไดโนเสาร์ลงไปอีกอาจารย์ปรีชาบอกว่างั้นถ้าเกิดไทยมาจากอันไตจริงเนี่ยก็แค่ขุดจากด่านที่ไทยถ้าเกิดมาจากเส้นทางสายมาจากจีนมาไทยเนี่ยมันจะมาตรงไหนด่านนั้นน่ะตั้งแต่ทททเคยทำเป็นขุดตรงนั้นขุดลงไปถึงชั้นยุคนั้นน่ะยุคที่ว่ามีอันดับจากน่านเจ้าขุดไปว่าเจออินทรีย์วัตถุของมนุษย์ไหมเจอเยอะขนาดไหนเจออินทรีย์วัตถุของม้าได้ไหมเพราะว่าในหนังสือเขียนว่าขี่ม้ากันมามันก็ต้องเจอทั้งซากคนซากม้ามันต้องมีแบบหมดแรงตายบ้างแล้วก็ไล่ลากเส้นไปเนี่ยลากเส้นไปเนี่ยไปตรงที่อันไตอยู่อะว่ามันเป็นแนวเดียวกันไหมซึ่งอันนี้เอฟเอเล่ก็เคยทำว่าเนี่ยมันเคยมีคนตายเนี่ยตายที่เอเวอเรสต์บ้างอะไรบ้างเนี่ยพอขุดไปเนี่ยรู้เลยว่าตายยุคไหนตายเพราะอะไรเนี่ยสมัยนี้เขาตรวจสอบได้หมดแล้วว่าตายยุคไหนผู้ชายผู้หญิงตายเพราะอะไรเดี๋ยวก็จะลิงก์เอฟเอให้ดูอาจารย์ปรีชาบอกว่าผมก็ท้าให้เขาขุดบอกก็ถามแล้วเป็นไงคะอาจารย์อาจารย์บอกเขาไม่ขุด
อืม
เขาอ้างว่างบประมาณไม่พอ
อ่าฮะอืม
แต่อาจารย์ปรีชาบอกโอ้ยซื้อทั้งเรือดำน้ำทั้งเครื่องบิน รถถังแค่จะขุด เพราะว่าคืออาจารย์ปรีชาบอกว่าที่ผมขุด10สมรภูมิเนี่ยนะโอ้ยซื้อรถถังยังแพงกว่าอีก
อ่าฮะ
ท่านอาจารย์ท่านก็พูดติดตลกไว้แค่นั้นแต่ก็คือว่าสรุปอาจารย์ปรีชาเนี่ยถ้าเกิดดูในวิกิพีเดียเนี่ยท่านก็เคยแย้งเหมือนกันว่าคนไทยเนี่ยอาจารย์ปรีชาท่านจะ
ครับ
เชื่อในหลักการว่าคนไทยนั่นอยู่ตรงนี้ตั้งนานแล้วโดยการมีหลักฐานจากมนุษย์ยุคหินที่แถวๆเนี่ยที่ท่านขุดมันบอกว่านี่มัน DNA ของคนไทยมันลักษณะคนไทย คนไทยในจุดนี้ตั้งนานแล้วอันนี้อาจารย์ปรีชาพูดเอาไว้แต่ว่าทางฝั่งนั้นก็จะเชื่อเนี่ยพออย่างนี้ปุ๊บเนี่ยเขาก็จะมาบอกว่าพวกที่มันไม่เห็นด้วยเนี่ยเป็นพวกซ้ายจัดอะไรเงี้ยเป็นพวกหัวก้าวในซึ่งเอกบอกเลยอาจารย์ปรีชาอาจารย์สินชัยไม่ใช่
อืม อืม
อาจารย์ปรีชาอาจารย์สินชัยนี่คือนักวิชาการและเป็นกลางที่สุดแล้วในฐานะเป็นลูกศิษย์ท่านส่วนเอกนี่อยู่ฝั่งไหนอาจารย์ก็รู้นะ
อืม
เอกไม่ใช่ซ้ายนะเอกเคยโดนบางคนวิจารณ์ว่าเอ้ยอีก10 ปีมึงขวาจัดแน่เอกก็บอกว่าก็รอดูแล้วกัน nobody know no one know ก็พูดอย่างนี้
อืม
เสร็จแล้วเนี่ยก็พอของอาจารย์ปรีชาเสร็จเนี่ยฝั่งนั้นเขาจะพูดว่าเนี่ยไอ้งานชิ้นเนี่ยนะมันได้รางวัลพระราชทานเชียวนะแต่อันนี้
อืม
The Matter เขาก็แฉแล้วว่า The Matter บอกว่าได้รางวัลจริงแต่เป็นวันที่ 2ซึ่งตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวต้องรบกวนอาจารย์ปรีชาเพราะว่าคือโดยความรู้เอกที่แบบเด็กๆเขาก็ถามพี่เอกตกลงเป็นไงกันแน่เอกก็มองในฐานะที่เอกเป็นนักเขียนแล้วก็รู้สึกอาจารย์ยุพรแสงทักษิณเนี่ยเป็นกรรมการซีไรต์เนี่ยรู้สึกกรรมการซีไรต์ก็บอกได้ว่า
อืม
The Matter เขาพูดถูกนะเขาก็เอาทำจริงมาตีแผ่นะว่ามันได้แค่รางวัลที่2แล้วถ้ามองในมุมมองของนักเขียนที่เคยผ่านเวทีแว่นฟ้ามาแล้วเนี่ยเอกผ่านแค่แว่นฟ้า จริงๆก็เคยไปซีไรต์ตกรอบ <laughs> ก็เลยมองว่าเนี่ย เขาโชคดีนะอาจารย์
อืม
ที่เขาเจอร7
อืม
เพราะถ้าเขาเจอร 6เนี่ย
ทันทันยุคทันสมัยกับรัชกาลที่เจ็ด
ใช่เพราะว่าคนที่ตัดสินที่เขาได้รางวัลที่2เนี่ยคือรัชกาลที่ 7คือถ้าเกิดเขาเจอร6เนี่ย
อืม อืม
ไม่รอด
ถ้าก่อนหน้านี้
ไม่ได้เผลอๆเราที่2ก็ไม่ได้เผลอๆจะตกรอบแรกเหมือนตอนเอกไปซีไรต์อ่ะ
อืม อืม
เพราะรัชกาลที่6นี่ท่านพิถีพิถันมากพิถีพิถันยังไงนี่เดี๋ยวพูดมุมมองของเอกก่อนคือหลายๆคนก็สงสัยว่าพี่เอกสุนทรภู่เนี่ยเขาก็ว่ากันว่าเก่งกลอน8นะแต่ทำไมรัชกาลที่6ไม่ยอมให้พระอภัยมณีเป็นยอดวรรณคดีกร8นะทำไมเอาขุนแผนขึ้นแทน
อืม
เอกบอกรัชกาลที่6ท่านละเอียดนะลูกท่านจบทางนี้มาแล้วท่านทุ่มเทให้ท่านได้ฉายามหาธีรราชเจ้านี่คือเรื่องอักษรศาสตร์เรื่องวรรณคดีศาสตร์นี่ท่านเป๊ะมากอ่ะเป๊ะสุดๆเลยอ่ะคือแบบรามายณะเนี่ยคือคนทั่วไปไม่รู้ว่าชมพูพานเนี่ยเคยเป็นหมีมาก่อนท่านก็บอกว่า
อืม
คนไทยชอบรามเกียรติ์ข้าพเจ้าก็ดีใจนะแต่ข้าพเจ้าขอบอกนึงว่ารามเกียรติ์ดั้งเดิมเนี่ยทหารพระรามไม่ได้มีแค่ลิงนะมีหมีด้วยคือชมพูพานหรือชมพูวราชซึ่งถ้าเกิดดูละครร.6เนี่ยในทัพพระรามจะมีหมีด้วยหนึ่งตัวก็คือชมพูพานท่านจะอนุรักษ์เอาไว้แต่ถ้าเกิดรามเกียรติ์โขนอื่นเนี่ยไม่มีหมีแล้วมีแต่ลิง
อืม อืมใช่อืม อืม
จะมีแค่ของร.6ที่มีหัวหมีอยู่คือหัวชมพูพานท่านจะเป๊ะมากเป๊ะแบบไม้บรรทัดเลยอ่ะท่านมองแล้วสุนทรภู่โอเคเก่งกร8แต่ความรู้อะไรไปอันนี้เคยคุยกับจันยุพรแล้วเรื่องนางวาลีเนี่ยแบบคนคนนี้นี่คือเหมือนจะเก่งเรื่องไตรเพทแต่จริงๆเนี่ยในสายตาเอกที่เอกเรียนไตรเพทมาจากจันยาดาอารัมพีเนี่ยได้แค่2ไม่ครบไตรเพท
อืม
แล้วกันที่หกนั้นก็จะมองว่าสุนทรภู่อ่ะพระแพมณีตรงนี้ไม่เหมาะแต่ท่านก็เมตตาท่านก็เอาให้พระอภัยมณีเนี่ยสุนทรภู่เนี่ยเป็นยอดแห่งวรรณคดีประเภทกลอนนิทานคือกลอน8ไม่ให้แต่ให้กลอนนิทานก็ยังเมตตาอยู่แต่ด้วยความเป๊ะขนาดเนี้ยเอกมั่นใจว่าถ้าเกิดหนังสือเล่มนี้ที่บอกว่าไทยมาจากอันไตเนี่ยไปถึงมือร.6เนี่ย
อืม ไม่ผ่าน
ไม่มีรางวัล <laughs> นี่โชคดีเจอร.7เพราะว่าร.7เนี่ยถ้าเอกจำไม่ผิดเนี่ยท่านไม่เรียนวรรณคดีเรียนทางทหารมันล้วนๆเลยแล้วคืออันนี้มุมมองของเอกที่ลองมุมมองแบบลักษณะร.7ที่แบบว่าถ้าอะไรที่เป็นประโยชน์กับทางทหารกับทางบ้านเมืองท่านให้หมดแหละ อันนี้ก็ถึงตาจานันลองวิเคราะห์บ้างว่าที่เอกมองในฐานะเด็กรุ่นหลังเนี่ยจากที่จานันเคยผ่านร.6 ร.7มาก่อนเอกแล้วก็ผ่านผู้ชายคนนี้มาด้วยเนี่ยเป็นยังไง
คือสำหรับคำถามที่เอกเปิดขึ้นมาเนี่ยมีทั้งเรื่องของว่าทำไมเรากับเพื่อนบ้านเรามีปัญหามีความรู้สึกในเชิงลบกับเราแทบจะทุกมิติเลย
คืออันนี้ทาง FN Diary เขาบอกแล้วว่าเป็นเพราะหนังสือเล่มนี้ซึ่งหนังสือเล่มนี้เนี่ยก็มีคนที่แบบว่าค้านหลายคนไม่ใช่แค่อาจารย์ปรีชาหรือ
อือฮึ
The Matter คือคุณสุจิตต์วงศ์เทศมติชนแล้วก็ประชาไทยก็ค้านแล้วก็มีทท.แต่เดี๋ยวให้อาจารย์นั้นเล่าเสร็จก่อนเขาเล่าเรื่องททท.ทีหลัง
คืออันนั้นมองด้านหนึ่งก็คือเรื่องคนไทยมาจากไหนแต่อีกเรื่องหนึ่งเรื่องของทำไมเพื่อนบ้านของเราถึงมีอคติต่อเรามองสองเรื่องนะครับแต่ขณะเดียวกันอันนั้นจะเห็นว่าภาพของความเป็นไทยเนี่ยมันถูกปลูกสร้างขึ้นมาตั้งแต่ประวัติศาสตร์ยุคเดิมจนนั้นมาถึงในยุคของการเปลี่ยนแปลงการปกครอง 2475 ช่วงเปลี่ยนแปลงการปกครอง 2475 คงจะหมายถึงที่เรากำลังพูดถึงเนี่ยช่วงการเปลี่ยนแปลง 2475 เนี่ยหนึ่งเราต้องการสร้างความเป็นชาตินิยมขึ้นมาในช่วงระยะเวลาขนาดนั้นนะอันนี้ยังไม่ได้คนไทยมาจากไหนนะเอาสร้างความเป็นชาตินิยมเราก็จะมีการสร้าง วาทกรรมต่างๆคำว่าวาทกรรมคือสิ่งที่สร้างขึ้นเพื่อต่อกรกับอีกฝั่งหนึ่งอีกฝ่ายหนึ่งอีกแนวคิดหนึ่งเพราะนั้นตัวนี้ก็จะมีหน้าที่เขาเรียกหน้าที่นิยมของมันเนี่ยก็ต้องทำหน้าที่ของมันอย่างเงี้ยทีนี้เรื่องของว่าการสร้างความเป็นปึกแผ่นหรือความเป็นชาตินิยมให้เกิดขึ้นเนี่ยมีทั้งคุณและก็มีทั้งโทษถ้าเราปักใจเชื่อเลยโดยที่เราไม่กลั่นกรองเลยเนี่ยเราก็จะไปตกอยู่ในกรอบ
คือปัญหาตรงนี้คือคนไทยเนี่ยไม่เข้าใจทฤษฎีวรรณคดีของฝรั่งฝรั่งเขาถามกันเลยว่า fact or fiction
อือฮึ
เพราะฝรั่งเขาเคยเจอปุราณะไงปุราณะของอินเดียนี่คือวรรณคดีที่แต่งเลียนแบบประวัติศาสตร์จริงแต่สุดท้ายมันไม่ใช่
อ่าฮะ ครับ ใช่ใช่
ของจริงต้องไปดูฤคเวทพอปุราณะเข้ามาแทรกนี่คือวุ่นวายกันใหญ่เลย
อือฮะ ใช่
ก็สุดท้ายนี่ทุกวันนี้ยังต้องมาฝรั่งต้องบอกเลยอินเดียเล่าอะไรเนี่ยนะตั้งไว้ก่อนว่า fact or fiction แล้วถ้าเกิดเป็นปุราณะนะตัดทิ้งไปก่อนเลย
อือฮึ
นั่นคือหนังสือเล่มนี้ก็คือถ้าเกิดมองในสายตานักเขียนนะคือมันเป็นปุราณะมันเป็นกึ่ง fiction มากกว่าซึ่งปัญหาคือคนไทยเนี่ยเป็นคนพุทธเนี่ยรู้สึกแบบ อาจารย์เป็นมุสลิมอาจารย์คงไม่เข้าใจ
อือฮึ
คือแบบเป็นคนพุทธนะแล้วบอกเมืองไทยเป็นเมืองพุทธนะทำไมกาลามสูตรไม่ใช้เลย
อือฮึ
หรืออย่างน้อยถ้าเกิดไม่ใช่กาลามสูตรเนี่ยเฉลียวใจคำพูดฝรั่งเขาหน่อยอะ fact or fiction เนี่ย
อือฮึ
ฝรั่งนี่เวลาเขาจะทำอะไรเขา encyclopedia เขาเนี่ยเขาจะต้องถามก่อนเลยว่าเฮ้ย fact or fiction
แต่กว่าฝรั่งจะมาถึงจุดนั้นได้นะจุดที่เขาตั้งคำถามกับเราได้เนี่ยฝรั่งก็ผ่านมายุคแบบของเราเหมือนกันของเราเราผ่านยุคนี้มาแล้วในการที่เราจะสร้างตัวตนของความเป็นคนไทยขึ้นมาแม้จะว่าเป็นสร้างขึ้นเพื่อจะขัดกับการสร้างความตระหนักรู้มาเก่าก่อนแล้ว แล้วก็สร้างชุดใหม่ขึ้นมาเพื่อที่จะหักล้างแบบเก่ายกตัวอย่างเช่นการ ในสมัยรัชกาลที่ 4 ตัดถนนชื่อว่าถนนเจริญกรุงคือให้เหมือนคือให้กรุงเจริญพอในช่วงของเปลี่ยนแปลงการปกครองแล้วก็ตัดถนนขึ้นมาอีกเส้นหนึ่งใช้ชื่อว่าถนนเจริญนครใน
จะมีเจริญกรุงบำรุงเมืองเฟื่องนคร
ใช่ เจริญกรุงเส้นเดียวบำรุงเมืองเฟื่องนครเป็นถนนสายเล็กแต่ว่าเมื่อเกิดเจริญกรุงแล้วผ่านจากรัชกาลที่ 4 มาถึงรัชกาลที่ 7 ก็เมื่อเปลี่ยนแปลงการปกครอง 2475 ก็ตั้งถนนถนนหนึ่งขึ้นมาฝั่งธนเลย และสร้างวีรบุรุษของเราขึ้นมาใหม่เลยวีรบุรุษของเราก็คือพระเจ้ากรุงธนบุรีแล้วก็ตั้งถนนขึ้นมาชื่อถนนเจริญนครถนนเจริญนครกับถนนเจริญกรุงอยู่คนละคู่คนละฝั่งอันนี้คือตัวอย่างง่ายๆนะว่ามันต้องมีวาทกรรมคำว่าวาทกรรมหรือว่า discourse หรือวาทกรรมเนี่ยก็คือมีคู่ต่อกลอนคู่ต่อสู้ทางภาษานั้นการที่เราจะสร้างขึ้นมาต้องเพื่อสู้ผ่านภาษานั้นผ่านวรรณกรรมผ่านชื่อถนนหนทางชื่อบ้านนามเมืองผ่านสัญลักษณ์ต่างๆนี่ก็คือยุคสมัยของการสร้างวาทกรรมขึ้นมากลับมาเช่นเดียวกันทีนี้ปัญหาเรื่องนี้ก็คือว่าสิ่งที่สร้างขึ้นมาก็จะถูกสร้างฮีโร่ขึ้นมาใหม่ๆมีการสร้างฮีโร่ขึ้นมาใหม่ๆด้วยแม้จะมีต้นเขาเพียงแค่นิดหน่อยก็สร้างเป็นวีรบุรุษขึ้นมา
คือปัญหาคือว่าคนเขียนคนนี้เนี่ยเวลาเขาทำการบ้านเนี่ยพอสุดท้ายเนี่ยศิลปวัฒนธรรมไปสัมภาษณ์เขาว่าทำไมเป็นแบบนี้เนี่ยมีคนแย้งปุ๊บเนี่ยเขาก็บอกว่าเขาเนี่ยไปเอามาจากหมอศาสนาคนนึง แล้วเขาก็บอกอันนี้คือทางศิลปวัฒนธรรมกับผู้จัดการแล้วก็ประชาไทเขาบอกเลยว่าตอนนั้นก็แบบหัวเราะไปพูดไปเนี่ยพูดไปแล้วผมก็ไม่รู้ว่าจริงหรือไม่จริง
ครับ
แต่เขาก็ยอมรับว่าเขาแต่งเนี่ยเพื่อประกวดเพื่อเอารางวัล
อืม
ก็ยังดีว่ายังยอมรับว่าเพื่อเอารางวัลวงเล็บที่2พอสุดท้ายได้รางวัลที่2ไม่ใช่รางวัลที่1 แต่เขาก็บอกว่าเขาก็มาจากหมอศาสนาคนนึงเขาไม่รู้ว่าจริงไม่จริงเขาก็เชื่อฝรั่งเอาไว้ก่อน
อืม อืม อืม
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดดูข้อมูลของฝรั่งคนนั้นเนี่ย มันก็เก่ามากเลยเพราะฝรั่งคนนั้นเนี่ยยังเชื่อว่าเราเป็นเผ่าเดียวกับมองโกอยู่เลย
อืมอืม
อันนี้ไปดูในของประชาไทยของแมทเทอร์ได้
ระยะเวลาต่อให้เหตุผลเท่าไหร่ก็ตามแต่ จะมีเหตุผลเดียวที่ไม่เชื่อคือฉันไม่เชื่อถูกไหมสมมุติเรายกเหตุผลมา108ของอาจารย์ปรีชาพิสูจน์มาเท่าไหร่ขุดหลุมทำหลุมขุดค้นเท่าไหร่ก็ตามถ้าคนจะไม่เชื่อมันก็จะไม่เชื่อ
คือถ้าเอาตามที่อาจารย์แก้วเก้าหรืออาจารย์คุณหญิงนิตาพูดในเรื่องนางทิพย์เนี่ยอันนี้เอาของแก้วเก้าได้คือ
อ่า
ไม่ใช่ไม่เชื่อนะ
อืม
รู้อยู่ว่าอะไรเป็นอะไร แต่ไม่ยอมรับเพราะ if I accept it I lost เหมือนเจ้าฟ้าทิพย์ฉายเรื่องนางทิพย์อ่ะนางรู้อยู่แล้วว่านางไม่มีทางอยู่กับดร.ภาธรได้
อืม
แต่ถ้าเกิดนางยอมรับความจริงนางไม่สู้ต่อนางก็แพ้นางเอก
อืม
ระวีปรียาซึ่งนางยอมไม่ได้
อืม
คือไม่อยากจะเป็นฝ่ายแพ้ไม่อยากเป็นฝ่ายผิดตรงนี้กิเลสตรงนี้น่ากลัวมากเพราะมันคือศาสนาเขาเรียกว่าอติมานะ
อืม
คือรู้ทั้งรู้ว่าผิดนะแต่กูไม่ถอยถ้ากูถอยกูก็แพ้น่ะสิ
ใช่ ก็เขาเป็นคนสร้างทฤษฎีขึ้นมาในการที่เขาจะแต่งหนังสือในการที่เขียนประวัติศาสตร์ยุคสมัยนั้นเขาก็ตั้งทฤษฎีขึ้นหรือทฤษฎีคือสมมติฐานสมมติฐานคือข้อคิดข้อสงสัยของคุณแต่เพียงแต่ว่าเราจะเชื่อหรือไม่เชื่อเวลาผ่านไปจะเป็นตัวพิสูจน์เราแม้ทั้งในสมัยที่อาจารย์ปรีชาขุดสำรวจมันคือยุคของการพิสูจน์ถูกไหมฮะ
ใช่
ทฤษฎีนั้นมันก็ตกลงไปตั้งแต่ในระยะประมาณสัก 30-40 ปีมาเนี่ย
คือหลักฐานที่อาจารย์บอกว่ามันตกไปเพราะว่ากระทรวงศึกษานี่คือยกประวัติศาสตร์นั้นทิ้งหมดเลยแต่ตอนนี้ปัญหาคือว่า
ใช่
follower ของเขาเพราะว่าตัวเขาเองก็เสียชีวิตไปแล้วนะแต่ follower ของเขาเนี่ยยังเชื่ออยู่ยังแบบเจ้าฟ้าทิพย์ฉายที่ยกแต่ไหมคือแบบว่าแต่ว่าลึกๆเขารู้ว่ามันไม่จริงแต่เขาแบบว่ากูไม่อยากแพ้ก็เลยยังดันยังยื้อยืออยู่
อ่าฮะ ใช่ อืม อันนั้นยกตัวอย่างให้หนังสือหนึ่งซึ่งไม่ได้จะเอาคนนี้ไปเปรียบเทียบกับบุคคลที่อาจารย์จะพูดนะแต่ยกตัวอย่างเช่นหนังสือของกรมพระยาดำรงราชานุภาพกับของกรมพระนริศสองฉบับที่คู่กันที่บอกเป็นสารสมเด็จ
อาจารย์นริศรานุติวงศ์ ครับผม
สารสมเด็จทุกวันนี้ยังใช้ได้กันหมดคือท่านไม่ได้ปิดกั้นความคิดของท่านท่านเปิดว่ามีคนหนึ่งตั้งคำถามและท่านก็หาคำตอบมาตั้งคำถามมาก็มีคนหาคำตอบมาทำไมตรงนี้เรียกอย่างนั้นทำไมตรงนั้นเป็นเรื่องอย่างนี้ท่านก็ตอบให้ซึ่งท่านก็บอกว่าเสมอว่าตรงนี้ไม่ใช่บทสรุปเก็บไว้ถกเถียงกันได้เช่นเดียวกับกรณีที่สร้างตำรับตำราขึ้นมาเพื่อจะเป็นวาทกรรมของบ้านเมืองในยุคสมัยนั้นมันก็เป็นเรื่องที่คนรุ่นถัดมาก็ต้องมานั่งถกเถียงแก้ไขปัญหากันอย่างเช่นกรณีเรื่องของคนไทยมาจากเทือกเขาอันไตเนี่ยเราได้ยินมาตั้งแต่เด็กๆแล้ว
ตรงนี้มันมีจุดที่บอกด้วยว่าทำไมถ้าเป็นร.6ถึงไม่ได้รางวัลแต่ว่าเดี๋ยวเอาไว้ก่อน
อ๋อ
เอาตรงนี้ให้จบก่อนเดี๋ยวมันจะปนกัน
ใช่เพราะฉะนั้นตอนที่เราตั้งทฤษฎีเรื่องของคนไทยมาจากเทือกเขาอันไตเนี่ยก็คือ สมมติฐานที่แบบโล่งๆเราไม่เคยสัมผัสไม่เคยไปสถานที่จริงไม่ได้ก็ตั้งทฤษฎีของความเป็นไทยขึ้นมา
เหมือนสมัยก่อนที่คิดว่าโลกแบนน่ะแล้วก็ถ้าเกิดไปสุดขอบโลกจะตกโลกอะตกทะเลหายไปนั่นน่ะ
ใช่ อาจจะไม่เก่าคร่ำครึขนาดไหนเพราะเรายัง
โอ้โหพูดกล่าวคำคือเลยนะครับ
นับปีพศกันได้ว่าเราจะเห็นว่าวิธีการคิดของเขาอ่ะเขายังไม่เคยเดินสัมผัสจริงแต่ในยุคสมัยนี้คนไปเทือกเขาอันไตก็รู้อยู่แล้วมันไม่ใช่
ก็มีทริปของทททเนี่ยอันนี้เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระพันปีหลวงสมัยนั้นเป็นสมเด็จพระนางเจ้าด้วยสมัยนี้เป็นสมเด็จพระราชินีอยู่เนี่ยเขาไปตามรอยกันเลยทททจัดเองเลยว่าเฉลิมพระเกียรติด้วยว่าจริงไม่จริงก็คือเดินทางเนี่ยจากคาราวานเนี่ยจากไทยไปจีนเนี่ยคาราวานเนี่ยแล้วก็ไปถึงจีนไปถึงอันไตปุ๊บแล้วก็
อ่าฮะ อ่าฮะ
กลับมาที่เมืองไทยทีนึงซึ่งระหว่างขากลับนี่ก็เก็บพันไม้พันกุหลาบสวยๆของจีนเนี่ยมาถวายสมเด็จพระพันปีด้วย
อืม
ซึ่งสุดท้ายเนี่ยคณะเขาก็รู้มันไม่ใช่เพราะว่าคือทั้งที่เขาเดินทางไปแล้วเขาถามคนท้องถิ่นแล้วก็ถามไกด์เนี่ยมันไม่มีหลักฐานเลยว่ามีคนไทยอยู่ตรงนั้น
แต่เมื่อกี้ที่เอกบอกคือเขาว่าไม่ใช่คณะที่ไปก็ไม่ใช่ที่ตอบว่าไม่ใช่เพราะอะไรเพราะประจักษ์ใช่ไหมคือเขาได้ประจักษ์
ประจักษ์ต่อไม่สิพูดภาษาอาจารย์เอกคือจำนนต่อหลักฐานด้วยดีกว่ามันหนักกว่าประจักษ์อีกอะคือเพราะคนท้องถิ่นไม่รู้
หนักกว่าประจักษ์
แล้วแบบว่าแบบมีคนไทยอยู่อันไตเมื่อก็บอกคนจีนก็พูดตลกบอกว่าน่าจะแค่คำพ้องก็หรอกว่าคำว่าไทยกับสุโขทัยกับอันไตมากกว่าเขาพูดอย่างนี้เลยคนจีนพูดอย่างนี้เลย
มันคนละเรื่อง <laughs> มันไม่ใช่แค่นั้นด้วยเรื่องของที่จะเอาความพ้องระหว่างอันไตกับสุโขทัยเนี่ยเขาเรียกว่ารากความสมัยก่อนมันจะมีคำพูดพอเราพูดอย่างนี้ปุ๊บก็จะบอกว่านี่มันสมัยที่เรายังเชื่อว่าโลกยังแบนอยู่ ใช่ไหม
อันนั้นแรงไปอันนั้นแรงไป
ตอนนั้น คือเชื่อว่าโลกยังแบนอยู่คือความคิดของคนยุคนั้นน่ะยุคโบราณขนาด
อันนั้นแรงไป ก่อนที่โคลัมบัสจะเดินเรือไปเจออเมริกาไง
ใช่ ใช่ใช่ก่อนโคลัมบัสจะเดินทางถึงไปพบว่าโลกมันกลมนะเว้ย
ครับผม
ทีนี้ถ้าเรามามองดูตรงนี้อย่างที่บอกว่าท่านก็ไม่อยู่กับเราแล้วก็ไม่อยู่กับเราแล้วแต่ใช่ไหมคนที่สร้างทฤษฎีตัวนี้ขึ้นมาเนี่ย
เขาก็ไม่อยู่แล้วแต่คือ
ไม่อยู่แล้ว
follower เขายังไม่ยอมไงเหมือนกับ
ใช่
follower ของลัทธิลัทธิที่แบบว่าโลกนี่เป็นศูนย์กลางของจักรวาลนะพระอาทิตย์พระจันทร์หมุนรอบโลกนะเขาก็ยังเชื่องั้นอยู่ทั้งที่แบบว่ากล้องส่องมันก็เฮ้ยมันไม่ใช่โลกเราหมุนรอบพระอาทิตย์
นั่นใช่ สมัยรัชกาลที่สี่รัชกาลที่สี่ก็ยังคงตรัสเรื่องของปฐมนครใช่ไหม
เขา
ปฐมนครว่านี่เป็นนครจุดเริ่มต้นของพระพุทธศาสนาจนกระทั่งความคิดเราเริ่มเปลี่ยนแปลงไปหลังจากนั้นแล้วเรามีความคิดว่าโอ้มันไม่ใช่นะ
เราตื่นรู้แล้วเรายอมรับความจริงไงเรายอมที่แบบเราผิดแต่เราได้รู้ความจริงมันดีกว่าไม่
เราตื่นรู้มากขึ้นเราตื่น ใช่
ใช่แบบเจ้าฟ้าที่พระชายบอกฉันไม่ผิดฉันไม่ยอมแต่ฉันยอมฉันก็แพ้เนี่ยเสียนี่ไม่ใช่แล้ว
ไม่ได้มันไม่ได้อยู่ที่แพ้เลยใช่ไหม
ใส่ inner เจ้าฟ้าทิพย์ชาย
อันนี้ความคิดของอนันต์นะเพียงแต่เราคิดว่าไอ้ตรงเนี้ยขึ้นมาแต่ละยุคแต่ละสมัยมันจะมีการหน้าที่หรือฟังก์ชันของมันในการที่เกิดเรื่องนั้นเขาอาจจะไม่คิดหรอกว่าเขาจะต้องการจะทำหน้าที่นั้นแต่ว่าไอ้สิ่งที่เขาทำน่ะมันทำหน้าที่ในการที่จะสร้างตัวตนในทางประวัติศาสตร์ให้กับเรา
ซึ่งตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวเอกจะให้ทีมงานเนี่ยเอาภาพเหตุการณ์ที่ททท.เคยจัดคาราวานเนี่ยถ้าเกิดใส่ได้จะลองอินเสิร์ตดูเพราะว่ามันสำคัญมากคือน่าเสียดายคือว่ากิจกรรมของททท.เนี่ยจริงๆเป็นกิจกรรมที่ดีนะมันทำให้คนหลายคนตื่นรู้ความจริงได้แต่ว่าคือไม่ค่อย
ทั้งที่ผิด
PR กันเลยทั้งที่เป็นกิจกรรมเสริมพระเกียรติพันปีหลวงด้วยซ้ำ
แต่ก็อย่าลืมที่เมื่อกี้เอกพูดอ่ะไม่เชื่อมันก็จะไม่เชื่อเหมือนที่
ถ้าไม่เชื่อเอกก็จะบอกไงว่าก็โชคดีไงเจอแล้วกันที่7 ถ้าเจอแล้วกันที่6นะเพราะว่ามันมีจุดอ่อนที่เอกเจอคืออันนี้แมทเทอร์ตีไว้ก่อนแล้วเอกก็เอาของแมทเทอร์มาเดี๋ยวให้ทีมงานขึ้นด้วยว่าแมทเทอร์เคยตีไว้คือ
อ่าฮะ อืม
บางครั้งเขาเรียกเขาอันไตว่าภูเขาอันไตซึ่งตรงนี้ผิดละ
อืม
คือรัชกาลที่7ท่านไม่ว่าแล้วท่านเป็นทหารแต่รัชกาลที่6เจอนี่คือแบบเอกไม่รู้หักกี่คะแนนเอกรู้สไตล์ท่านแค่ว่าครูบาอาจารย์บอกว่า ท่านเนี่ยเวลาตรวจงานใครท่านจะให้100คะแนนไว้ก่อน
อืม
แล้วค่อยๆหัก
อ่าฮะ
ท่านจะตรวจงานแบบนี้
อ่าอ่า
คือพอเจอผิดเอาอันนี้หัก1อันนี้หัก5อันนี้หัก10 ผิดเยอะหน่อยอาจจะหักสัก25เลยอย่างเงี้ย
อ่า อืม อืมอืม
นี่สไตล์ของท่านพระองค์ท่านงั้นคือถ้าเกิดเจอภูเขาอันไตนี่เอกเดาใจพระองค์ท่านอาจจะผิดก็ได้นะ
อืม อืม
เอกว่าไม่โดน5ก็โดน10เลยเพราะว่าคือมันต้องโทษการประพันธ์ที่ว่าด้วยว่าการใช้คำไวยพจน์ผิด
อืม อืม
เพราะลักษณะของเขาอันไตมันต้องเรียกว่าทิวเขาหรือเทือกเขา
ทิวเขาเทือกเขา
ไม่สามารถเรียกว่าภูเขาได้ภูเขาคือเขาเดียว
อืมอืม
เนี่ยตรงนี้แหละแล้วก็อย่างหนึ่งคือภาษาของเขาเนี่ยอันแรกเนี่ยนะในฐานะที่เอกผ่านแว่นฟ้ามาเนี่ยบอกเลยว่าที่คนคอยถามจันยุพรแล้วจันยุพรบอกโอ๊ยไปกรรมการจะบอกไม่ได้ไงแต่ถ้ามาถามเอกบอกได้เขาบอกเขียนให้ได้รางวัลเอกบอกข้อแรกนะน้องอย่าเขียนให้คนอ่านแล้วง่วง
อืม
ซึ่งภาษาของเขาเนี่ยคือแบบถ้าพยายภาษาของกรรมการซีไรต์คือไม่มีความสง่าของภาษาเลยเป็นภาษาพื้นๆประโยคบอกเล่าธรรมดาบรรยายโวหารธรรมดาหาพรรณนาโวหารไม่เจอเลยนี่คือข้อแรกแล้วพอมาเจอโทษที่ว่าคำไวยพจน์ผิดปุ๊บนี่คือมันแบบเอกเดาว่าถ้ารอ6ตัวนะอย่างที่บอกไม่เจอหัก5ก็เจอหัก10
อืม อืม
แล้วพอมาเจอที่ภาษามันไม่ตื่นเต้นมันเป็นสารตรสหมดนะคือมันเป็นแนวเดียวหมดเป็นบรรยายโวหารหมดเนี่ยเอกเดาใจท่านอาจจะหักอีกสัก5คะแนน
อ่า อืม
แค่นี้ก็คืออาจารย์ว่าเนี่ยอ่ะนับดูนะหักไปในเกือบ20คะแนนเนี่ยมันเหลือ80คะแนนแล้วนะ
อืม อืม
ตรงนี้โอกาสมีโอกาสได้รางวัลที่2อยู่นะถ้าเกิดไม่โดนหักอีก1คะแนน
ครับ
แต่ภาษาที่เขาเขียนถ้าอาจารย์เคยอ่านถ้ารอ6ตรวจเนี่ยคิดว่าโดนหักกี่คะแนน
<laughs> ตัวนี้เราจะเห็นว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ย
คือเขาโชคดีเขาเจอรอ7ไง
ใช่มันเป็นช่วงเวลาที่ทำไมช่วงร7เพราะว่า1ร7ท่านให้ความสำคัญต่อ
ทางทหารและการเมือง
ทหารและการเมืองมากการเมืองการปกครองทหาร
ท่านก็เลย drop เรื่องวรรณศิลป์ลงคือถ้าพูดในสายตากรรมการแว่นฟ้าศรีราชมนาถนี่คือว่ามาตรฐานในการตรวจให้คะแนนมันจะมี2อันที่เจนพรบอกใช้ทั้งคู่แหละก็คือคุณค่าทางวรรณศิลป์กับคุณค่าทางสังคม
พระราชการ
แต่ด้วยความที่เราจะเป็นทหารเนี่ยท่านก็เลยแบบว่าเอ้ยวรรณศิลป์เอาไว้ก่อนเอาสังคมเป็นหลักน่าจะเป็นแบบนี้จะเป็นแบบนี้
ตรงนี้เลยใช้คำว่าในรัชกาลที่7ท่านไม่ได้ให้ความสำคัญด้านวรรณศิลป์
เอกว่าท่าน drop ลงท่านเอาสังคมเป็นหลักท่านไม่ได้ทิ้งหรอกแต่ท่านก็คงจะ
อ๋อ
drop ลง
อ๋อ
ก็เลยไปเอาเหตุให้หนังสือไม่ได้รางวัลที่2 ไง
ได้ละอ่าฮะอืม
เพราะถ้าเป็นร6นะร6นี่ท่านเป๊ะ
ครับ
เป๊ะทั้งสองอย่างแน่นอน
แต่ขณะเดียวกันบ้านเมืองในช่วงระยะเวลานั้นก็น่าสนใจนะครับในช่วงระยะเวลาที่
มันเป็นหัวเลี้ยวหัวต่อของการเปลี่ยนเป็นระบบประชาธิปไตยซึ่งเอกเกิดไม่ทัน
ใช่ คือ รัชกาลที่ 5ก็วางรากฐานลงมาแล้ว จนทั้งถึงรัชกาลที่6แล้วก็มาวางถึงรัชกาลที่7แล้วมันก็เป็นเหตุที่ให้ปะทุจนกระทั่งเกิดคณะราษฎรในการเปลี่ยนแปลงการปกครองเพราะฉะนั้นตรงนี้เขาก็เกิดขึ้นมาในช่วงระยะเวลานั้น
เขาเกิดก่อนเป็นไปปกครองนิดเดียวเองแต่คือเอกบอกในฐานะที่เป็นนักเขียนคือเขาโชคดีเขาเจอร7
ใช่ อืม
เพราะถ้าเกิดเขาเจอร6นี่เขาไม่ได้มาแก้ตัวกับศิลปวัฒนธรรมที่เราเห็นในหน้าข่าวเดี๋ยวจะให้ทีมงานขึ้นได้ที่เขาบอกว่าสุดท้ายเขาก็พูดไงว่าก็แค่ลอกของฝรั่งมาเพื่อประกวดก็ไม่รู้ว่ามันจริงไม่จริง
อืม อืม
ก็เนี่ยเดี๋ยวจะให้ทีมงานขึ้นด้วยแต่คือบอกเลยนะถ้าเกิดด้วยสายตาของในฐานะที่เป็นนักเขียนเหมือนกันนะเพราะว่าคือสังเกตเนี่ยฝั่งที่เป็น
<laughs>
follower เขาบอกว่าคนที่วิจารณ์เป็นฝั่งเสรีนิยมเป็นฝั่งหัวก้าวหน้าหมดนะอันนี้เราก็พูดในฐานะว่าผมไม่ใช่พวกนั้นนะผมเป็นฝั่งวรรณศิลป์นะ
อืม อืม
ผมก็พูดอีกรอบนึงให้ฟังอีกรอบนึงว่าเขาโชคดีที่เจอร7
คือ
เจอร6นี่คือแบบโทษของการประพันธ์เนี่ยอย่างที่ยกตัวอย่างไปเนี่ยแค่คำไวยพจน์ผิดนี่ก็โดนบางทีบางจุดที่เห็นเนี่ยเขาใช้คำซ้ำเกินซึ่งร6ท่านบอกว่าบุพบทเรามีตั้งเยอะแยะมีที่ซึ่งอันจนเมื่อเพื่อเพราะทำไมใช้แต่ที่ที่ที่ซึ่งซึ่งซึ่งโดนอีก
และ <laughs> ใช่แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือช่วงระยะเวลานั้นอ่ะอีกตัวหนึ่งก็คือช่วงของการเป็นผ่านเนี่ยบ้านเมืองอ่ะสิ่งที่ต้องการสร้างขึ้นมาเราก็สร้างความเป็นปึกแผ่นผ่านหนังสือ
หนังสือและเพลงปลุกใจมีเพลงปลุกใจด้วย
นิยมมากตอนนั้นเพลงปลุกใจขึ้นมากตั้งแต่ช่วงรัชกาลที่6แล้วนะรัชกาลที่6ท่านก็ให้ความสำคัญต่อเรื่องของถ้าบรรยุคสมัยหลังเรียกว่าชาตินิยมพวกก็สร้างอัตลักษณ์ความเป็นชาติขึ้นมาผ่านเรื่องของธงชาติก็ใช่เพลงชาติก็ใช่นะครับและจนบ้านเมืองมันเข้ามาสู่เรื่องของเพลงปลุกใจก็เกิดจากในสมัยรัชกาลที่6ด้วยเหมือนกัน
ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็พูดถึงหลวงวิจิตรวาทการนะเพราะว่าคนบางทีชอบเข้าใจผิดศัพท์กันแล้วก็บางทีเอามารวมกันหลวงวิจิตรเนี่ยอาจารย์ของอาจารย์ป้าทมยันตีเนี่ยไม่ใช่นะหลวงวิจิตรนี่ถามว่าหลวงวิจิตรเนี่ยเอกก็เคยทำให้ท่านหนังหนึ่งคือเรื่องสมรภูมิบางนางแก้วเพราะว่าหลวงวิจิตรท่านแต่งเรื่องเลือดสุพรรณแล้วสุดท้ายเอกไปกับอาจารย์ปรีชาเนี่ยเอกทราบว่าเอ้าสุดท้ายเลือดสุพรรณนี่เราชนะนี่นะอาจารย์ปรีชาบอกใช่แต่สมัยนั้นไม่มีอินเทอร์เน็ตไงลูก
อืม
หลวงวิจิตรวาทการนี่ไม่ใช่ว่าท่านผิดนะ
อืม
สมัยนั้นท่านไม่มีอินเทอร์เน็ตท่านเลยไม่รู้ว่ามันมีหลักรู้เล็กๆซ่อนอยู่ว่าพม่าเคยตีสุพรรณในสมรภูมิบางนางแก้วมีทัพย่อยเนี่ยตีงั้นคือถ้าเกิดเอาตามที่อาจารย์ปรีชาอาจารย์สินชัยเจอนี่คือว่าเรื่องสุพรรณเนี่ยเกิดขึ้นจริงในสมัยกรุงธนบุรีแต่มังรายไม่ตายดวงจันทร์ก็ไม่ตายเพราะพระเจ้าตากมาช่วยทัน
อืม นั่นเป็นการส่วนของวรรณกรรม
เป็นประวัติศาสตร์เลยครับประวัติศาสตร์เลยแต่ว่าบังเอิญ
ไม่ใช่ในส่วนที่เรามาเสพกันคือในส่วนของวรรณกรรม
วรรณกรรมที่เขียนเรื่องสุพรรณซึ่งมันจบเศร้าแต่จริงของจริงประวัติศาสตร์จริงไม่ได้จบเศร้าเพราะว่าพระเจ้าตากช่วยทันแต่บังเอิญว่าคือว่าอาจารย์ปรีชาบอกตอนนั้นไม่มีอินเทอร์เน็ตแล้วก็คือว่าณเวลานั้นเนี่ยประวัติศาสตร์ช่วงนั้นเนี่ยเขาไม่ค่อยให้ความสำคัญกับกรุงธนเท่าไหร่เขาเพิ่งมาให้ความสำคัญกับกรุงธนเอายุคหลังนี่เอง
ใช่ ใช่ อ่าฮะ ใช่
ประวัติศาสตร์กรุงธนก็เลยลบเลือนไป
ยุคหลังเมื่อไหร่ก็ยุคหลังก็คือหลังจากการเปลี่ยนแปลงการปกครองมาแล้วถูกไหมแม้กระทั่งการถวายพระเกียรติให้เป็นจากพระเจ้ากรุงธนบุรีเป็นพระเจ้าตากสินมหาราชมันก็เมื่อไม่กี่ปีที่มันมา
ครับ
1527
ก็ตอนนั้นก็หลวงวิจิตรก็แต่งเรื่องสุพรรณเสร็จไปตั้งนานจนเล่นละครไปแล้วด้วย
ใช่
ก็คืออาจารย์ปรีชาบอกว่าก็ไม่ได้ผิดนะแต่เพียงแต่ว่าท่านเนี่ยไม่ได้มีอินเทอร์เน็ตแล้วก็คือณเวลานั้นเนี่ยไอ้หลักรู้อะไรมันกระจัดกระจายแล้วก็ประวัติศาสตร์เนี่ยของธนบุรียังคลุมเครืออยู่มาก
ใช่
อันนี้ก็พูดในเรื่องของเรื่องสุพรรณให้ด้วยของหลวงวิจิตรวาทการให้ด้วย ทีนี้ส่วนนี้เนี่ยของเราเองเนี่ยเราก็แบบว่าอยากจะฝากเด็กไทยเอาไว้เพราะว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เราเจอแบบนี้ก่อนหน้านี้กับพอตเตอร์เจอเนี่ยคือดร.สมพรซึ่งเป็นทายาทมวยพลายพิชัยบอกเลยว่า พลายพิชัยไม่ได้ดาบหักเพราะสะดุดล้มนะ
อืม
เพราะปกตินักดาบถ้าเป็นนักดาบเขาบอกว่านักดาบเนี่ยถ้าจะล้มยอมล้มไปเลยเพื่อมันมีท่าล้มอยู่แล้วเพื่อเอาไว้ตั้งตัวใหม่ได้เพราะถ้าเกิดเอาดาบเนี่ยไม่มีอะไรป้องกันตัวแล้วนะ
อืมอืม
งั้นคืออาจารย์สมพรบอกว่าดาบหักเนี่ยน่าจะเกิดจากท่าสะบัดเล็บมากกว่า
อืม
เป็นการปะทะกันการต่อสู้เนี่ยแต่สุดท้ายท่านก็ชนะ
อืม
แล้วก็อาจารย์สมพรเนี่ยเคยไปเจอคนเขียนเรื่องนี้ก็บอกว่าทำไมแต่งแบบนั้นเคยฟันดาบไหมนักเขียนคนนั้นซึ่งเสียชีวิตไปเหมือนกันก็บอกว่าไม่เคยหรอกก็แต่งแต่งไปอย่างนั้นแหละแล้วกระทรวงศึกษาก็เอาไปบรรจุลงประวัติศาสตร์ด้วย
อืม <laughs>
ซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่แบบว่าอยากจะฝากท่านผู้ปกครองและครูอาจารย์แล้วก็กระทรวงศึกษารุ่นนี้เลยว่าช่วย purify หน่อยอยากจะให้ครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายที่แบบว่าความที่เราเอา fiction มาปนกับ fact เนี่ยทำให้มันไม่เข้าใจผิดแค่คนของเราอ่ะต่างชาติก็เข้าใจผิดแล้วเกิดสงครามเกิดความขัดแย้งขึ้นเนี่ยมันยิ่งใหญ่มากคือ purify ดีกว่าน่าจะดีกว่าทำที่ในหลวงร.9พูดนะคือแก้ไขในสิ่งผิดให้มันถูก
ใช่
อย่าทำแบบเจ้าฟ้าทิพย์ฉันนั้นที่แบบว่าฉันไม่ผิดฉันผิดไม่ได้ถ้าจะผิดฉันก็แพ้น่ะสิเอาแต่ถ้าคุณยอมแพ้หนึ่งคนแต่คนทั้งประเทศรอดเนี่ยเอายังไงถามอย่างเงี้ย
ข้อสิ่งที่เอกพูดคงไม่ใช่ครั้งสุดท้ายอันนั้นเชื่อว่าไม่ใช่ครั้งสุดท้ายเพราะว่าคนที่ยังมีความที่ฝังรกรากความคิดอย่างนี้ยังคงมี
อติมานะภาษาศาสนาพุทธเรียกอัตตาติมานะ
ใช่ อีกตัวหนึ่งก็คือความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับจีนเนี่ยเราไม่ได้ไม่ใช่ไม่มีแต่เราจะได้เข้าใจประวัติศาสตร์นั้นๆว่าเราทำหน้าที่อะไรในการที่อย่างเช่นกรณีของเรื่องของตำนานต่างๆหลายตำนานนะเรื่องของเจ้าแม่สร้อยดอกหมากอะไรนะคือความสัมพันธ์กับราชสำนักกรุงจีนกับกรุงสยามซึ่งมันคนละสเกลกันเลยแต่เราก็จะได้เห็นว่าเป็นการสร้างวรรณกรรมตัวนั้นสร้างให้เห็นความสัมพันธ์ของเราขนาดนั้นแต่ขณะเดียวกันถามว่าไม่มีความสัมพันธ์เลยไหมเป็นไปไม่ได้ที่มันไปถึงเทือกเขาอันไตแต่ว่าเราจะเห็นได้เลยว่าสิ่งที่ความสัมพันธ์ของคนไทยกับคนจีนโดยเฉพาะอย่างยิ่งชาวจีนตอนใต้นะชาวจีนที่โดนมาจากคุนหมิงมาจากมณฑลยูนานคุนหมิงอยู่ทางตอนใต้เนี่ยจะมีลักษณะหลายๆอย่างที่คล้ายคลึงกับเรามากอย่างเช่นกรณีของมากิริยามารยาทการทักทายการพูดคุยเนี่ยเวลาเราอันนั้นไปมาเนี่ยโอ้เราเห็นแล้ว
เจ้าสายน้ำผึ้งเจ้าแม่สร้อยดอกหมาก
น้ำตาซึมเลย
ถ้าให้เอกมองเนี่ยคือว่าจีนเนี่ยเอกศึกษาประวัติศาสตร์ญี่ปุ่นด้วย จีนติดต่อกับเราเนี่ย
ใช่
ติดต่อกับเราน่าจะเหมือนกับที่เขาติดต่อกับญี่ปุ่นเขาก็ล่องสำเภาไปเรื่อยๆเพราะว่าจีนเขาชอบค้าขายเขาก็หาแหล่งที่เขาจะขายของเข้าไปเรื่อยๆนี่ทีนี้คนไทยเนี่ยเป็นประเทศวัฒนธรรมเปิดไงใครมาก็เปิดรับหมดมันก็เลยถ่ายทอดกันง่ายกว่าจีนกับญี่ปุ่นหรือจีนกับเกาหลี
ใช่ ใช่
แต่ถามว่าไทยมาจากจีนไหมมันไม่ใช่คือไอ้ดาว่าจีนเนี่ยคือแบบว่าเหมือนตั้งแต่สมัยโจโฉติดต่อกับญี่ปุ่นนะคือแบบว่าอะไรที่เราสามารถไปค้าขายเอายุทธปัจจัยกลับเข้าประเทศเราได้เราทำหมด
ไม่ใช่ ก็ถ้าจีนตอนใต้ไม่ต้องอาศัยการเดินเรือสำเภาเลยนะสำหรับตอนใต้อย่างเช่นกรณีของกลุ่มฮกเกี้ยนไหหลำกวางตุ้งแต้จิ๋วพวกนี้เข้ามาถึงบ้านเราได้ปกติเลย
เดินเท้ามา
เดินเท้าเข้ามาถึงเลยเพราะฉะนั้นวัฒนธรรมอาหารการกินภาษาพูดกิริยามารยาทหรือที่ยังกลมกลืนอยู่กับความเป็นไทยเยอะโดยเฉพาะกลุ่มชาวจีนแต้จิ๋วเนี่ยเอาภาษาจีนแต้จิ๋วกลับไปพูดในจีนแผ่นดินใหญ่ไม่มีใครรู้เรื่องเพราะฉะนั้นตรงนี้มันเฉพาะ ชาวจีนตอนใต้เท่านั้นที่มาจากมณฑล5มณฑลทางตอนใต้เนี่ยที่เข้ามามีความสัมพันธ์กับบ้านเรามายาวนานละตั้งแต่สมัยอยุธยาหลังจากกวางตุ้งก็เป็นแต้จิ๋วนะฮะก็จะเป็นกลุ่มใหญ่ที่เดินทางเข้ามาด้วยเราจะเห็นได้เลยว่าทฤษฎีเรื่องของอันไตเนี่ยมันเอาไปหมดนานแล้ว
ยังเหลือแค่ร่องรอยของ follower ที่เขายังไม่ยอมเขายังคิดแบบเจ้าฟ้าทิพย์ฉายอันนี้พูดอย่างนี้อันนี้ให้เกียรติแล้วนะ
ใช่ ใช่ใช่
<laughs> เรียกเป็นเจ้าฟ้าทิพย์ฉายในงานของอาจารย์คุณหญิงวนิตาเลยแต่ถ้าเกิดละตรงนี้ได้เนี่ยประโยชน์ที่มันจะเกิดกับสังคมกับประชาชนกับโลกเนี่ยมันสูงกว่าก็อยากให้พิจารณากันแต่ตอนนี้
อ่า อ่าฮะ สังคม เดินหน้า
อันนี้ก็ฝากโรงเรียนกับกระทรวงศึกษาด้วยแล้วกันว่าไอ้ที่มันอย่างนี้อยู่ถ้าเกิดเจอเนี่ยช่วย purify หน่อยเพื่อลูกหลานของเราแล้วก็เพื่อสังคม ไม่ใช่แค่ประเทศไทยหรอกอาเซียนแล้วก็โลกอันนี้ก็ถึงสมควรแก่เวลาผมก็รบกวนอาจารย์อนันต์เยอะ <laughs> ก็เดี๋ยวก็ขอบคุณอาจารย์ก่อนแล้วก็
ไม่ได้ สวัสดีครับยินดี
ขอบคุณสปอนเซอร์ทุกท่านนะครับพี่เปิ้ลอมรรัตน์สุรัตนวานิช แล้วก็ IT Solution MK Suki นะครับ แล้วพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ